ครับ YouTube ช่องกนิกาจ้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมงานดั้มหินนะฮะ มีรถ พ่วงขนหินเข้ามาส่งนะครับ ก็เลยขออาศัยมากับท่านโชเฟอร์ รถ หัวปลาดุกนะฮะจำกันได้ไหมครับ นี่แหละครับที่บอกว่า พริกที่ว่าเผ็ดก็ยังไม่เด็ดสู้คนนี้นะครับ กับลีลาการออกจากบ่อนะฮะ เคยเห็นไหมครับ ยกล้อขึ้นจากบ่อนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าโชว์นะฮะ มันเป็นเรื่องของความบังเอิญ เพราะว่าทางมันชันนะครับ ก็เลยขอแรงออกตัว จากนั้นรถก็เลยมีอาการล้อยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดว่าตั้งใจเนี่ยเดี๋ยวเถ้าแก่จะเคืองนะครับ <laughs> เป็นความบังเอิญและจังหวะเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เรียนมายัง สมาชิกทราบแล้วก็ยังเถ้าแก่ทราบนะครับ โอเคครับ ผมจะพาไปตามกับเจ้ารถ 10 ล้อคันนี้แหละฮะ 18 ล้อเลยเหรอครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมอะไรครับ
เดี๋ยวพี่ลงเนาะ
ครับผม เป็นตาเสียบเนาะ
ต่อกันเลยนะฮะกับช็อตนี้นะครับ นี่ผมเดินเท้าต่อ มาจนถึงเลยนะครับ กับการ dump ถอย dump ของรถพ่วง หัวลากนะฮะ ไม่ใช่หัวลากครับ เป็น10 ล้อพ่วงนะครับ2 คันครับ เอาหินเข้ามาส่งนะฮะเมกานะครับ HINO Mega ให้สัญญาณบอกว่าพอผมก็ยกเลยยกเลย มาต่อกันเลยนะครับ นี่ท่านโชเฟอร์นะครับ สวมอุปกรณ์ในการ protect มือนะฮะ แล้วก็จะเอาสายลมสายไฮดรอลิกนี่แหละครับ อ๋อไฮดรอลิกนะฮะ สายไฮดรอลิกนะครับ ในการที่จะ dump นะฮะ นี่ให้ลูก dump ก่อนนะครับ ดูการ เสียบสลักสายไฮดรอลิก เป็นแบบ twin นะครับ ก็เรียกว่า twin หรือว่าคู่นั่นแหละครับ ก็ทำความสะอาดปากก่อนนะฮะ ป้องกันคราบเศษฝุ่น เศษโคลนเศษน้ำมันนั่นแหละครับ เดี๋ยวพามาดูวิธีการจ้ำนะฮะแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ เป็นงานดั้มหินนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าหินเบอร์อะไรนะครับ
หินใหญ่
หินใหญ่นะครับ นี่เขาเรียกว่าหินใหญ่นะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ไปดูแมคโครขุดงานหินนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาดูงานดั้มหิน เป็นหินใหญ่ เอาไว้แล้วสำหรับทำนบนะฮะกันพัง ในบริเวณที่เป็นจุดพักผ่อนนะฮะจุดชมวิวนี่แหละครับ10 ล้อพ่วงนะฮะ10 ล้อพ่วง2คัน Hino 260นะครับ เมกา หนักแน่นอนครับหินนี่ ฟังเสียงนะฮะสัมผัสแรกลงมากุ๊กกักกุ๊กกัก เป็นเมกานะครับแบกหินเข้ามา ลูกนี้ถูกยกไปแล้วนะฮะก็เหลือแม่นะครับเดี๋ยวเอา ลูกไปถอดเก็บนะครับ โอ้เห็นไหมฮะเห็น น้ำมันไฮดรอลิกยังวิ่งเลยนะเมื่อกี้ ท่านโชเฟอร์ก็จะถอดนะฮะถอดสลักทุกอย่างนะครับ ให้ลูกไว้รอตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาแม่เนี่ยนะฮะไปดั้มในบริเวณที่ใกล้เคียงกันกับจุดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวทำการเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เป็นสายเบรกนะฮะตัวนี้จะเป็นสายไฟ ดั้มคนละจุดกันเลยนะครับเมื่อกี้ลูกนี่ดั้ม ฝั่งทิศตะวันตกนะฮะ ส่วนแม่นี่ก็จะมาดั้มฝั่งทิศตะวันออกนะครับ สัญญาณว่าพอนะฮะ เป็นไงบ้างครับเสียงนี่มันเข็ดฟันดีนะ ฝาท้ายไม่ต้องตีนะครับหินนี่ลงทุกเม็ดอยู่แล้ว ดูนะฮะดูวิธีการเอาแม่มากินลูกนะครับ ถ้า professional นั้นครั้งเดียวเลยนะฮะ นั่นแหละครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โชเฟอร์รับโทรศัพท์อยู่นะครับยังไม่เห็นสัญญาณมือ <laughs> อีกครั้งหนึ่งวะ เลยนะครับ ทำการโยกนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ ว่า สลักนั้นลงแน่นอนนะฮะ กลับแล้วนะครับภารกิจวันนี้มาส่งหินที่ อำเภอโคกสูงนะฮะโครงการของชป.หรือว่าชลประทานนั่นแหละครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งพ่วงนะฮะเดี๋ยวต้องรอรอบต่อไปเรื่อยๆแหละครับ ก็จะเอารถกลับนะครับ สอบถามไปยังท่านโชเฟอร์บอกว่ามาจากอำเภอโนนดินแดงนะฮะ ระยะทางจากโนนดินแดงมาถึงนี้ก็ประมาณร่วมๆราว100 กิโลเมตรประมาณนี้แหละครับบวกลบนิดหน่อยนะฮะ รถยาวก็ต้องมีคนคอยดูหลังให้นะครับ เสร็จแล้วครับภารกิจส่งหินวันนี้ส่งท้ายกันยาวๆไปเลยครับกับรถพ่วงนะฮะ HINO Mega นะครับ260นะครับผม นั่นแหละครับ หวังว่าคงถูกใจนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วป่ะพี่ <laughs> ครับ นี่แหละครับคือความสนุกสนานนะฮะหลังบรรยากาศเลิกงานนะครับ ขอขอบคุณนะครับหจก.สโชคดีนะฮะ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอโนนดินแดงนะครับมอบความเอื้อเฟื้อ สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับ โชคดีครับ เดินทางปลอดภัยโชคดีครับ กลับกันแล้วนะครับ ก็คงจะเหลือเฉพาะผมนะฮะ แล้วก็ทีมงานของวิเชียรนะครับ อยู่ในบริเวณสวนงานตรงนี้นะฮะ เอาละครับก่อนจากกันนะฮะเช่นเคยครับมีคำคมมาฝากนะฮะเขาบอกว่ารถติดที่ว่านาน ยังไม่ทรมานเท่ารอคน ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ